คุณเศรษฐาเนี่ยไปตั้งนักโทษมาเป็นรัฐมนตรี นะแต่ปัจจุบันเนี่ยนักโทษมาตั้งนายกรัฐมนตรีซะเองเนี่ยตรงนี้แล้วผมจะอยู่ร่วมได้ยังไงนะจะตั้งใครก็ได้แต่ว่า มันก็ลืมผมทุกทีผมก็ไม่รู้ว่าเขาคิดยังไงนะเขาอาจจะคิดว่า พี่เสรีมันพรรคเสียงเดียว
เมื่อช่วงสายวันนี้ณที่ทำการพรรคเสรีรวมไทยพลตำรวจเอกเสรีพิศุทธ์เตมียเวทหัวหน้าพรรคเสรีรวมไทยได้แถลงชี้แจงถึงจุดยืนของพรรคกรณีการถอนตัวจากพรรคร่วมรัฐบาลที่มีพรรคเพื่อไทยเป็นแกนนำโดยพลตำรวจเอกเสรีพิศุทธ์กล่าวว่าที่ประชุมกรรมการบริหารพรรคเมื่อวันที่ 27 สิงหาคมมีมติ 7-4 ให้ถอนตัวเป็นพรรคร่วมรัฐบาล ถอนตัวมาทำหน้าที่ฝ่ายค้านอิสระและได้ยื่นหนังสือถึงหัวหน้าพรรคเพื่อไทยผ่านเลขาธิการพรรคไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วเพราะภารกิจในการสนับสนุนพรรคเพื่อไทยให้ปฏิบัติหน้าที่ผู้นำรัฐบาลได้เสร็จสมบูรณ์แล้วก็คือการสนับสนุนนางสาวแพทองธารชินวัตรเป็นนายกรัฐมนตรีอีกทั้งเพื่อให้พรรคได้มีโอกาสสร้างผลงานเพื่อรักษาผลประโยชน์ของประชาชนและประเทศชาติหากเราอยู่ร่วมรัฐบาลต่อไปเราจะวิจารณ์นโยบายเช่นดิจิทัลวอลเล็ตไม่ได้ทำอะไรก็จะถูกเขาเหยียบอยู่ตลอดเวลาต้องยอมเขาซึ่งพรรคเราต้องเตรียมลงเลือกตั้งในอนาคตบุคลากรในพรรคของเรามีความรู้ความสามารถแต่ประชาชนมองไม่เห็น
คนที่มีความรู้คนที่มีความเข้าใจปัญหาบ้านเมืองหรือประเทศชาติเขาก็บอกคุณเศรษฐาเนี่ยไปตั้งนักโทษมาเป็นรัฐมนตรี นะแต่ปัจจุบันเนี่ยนักโทษมาตั้งนายกรัฐมนตรีซะเองนะตรงนี้แล้วผมจะอยู่ร่วมได้ยังไงนะผมก็ไต่ตองคิดแล้วคิดอีกนะหารือคนในพรรคก็แล้วกันนะครับสรุปแล้วนะเมื่อวันที่ 27 สิงหามีการประชุม นะกรรมการบริหารพรรคเสรีรวมไทยนะครับพรรคเสรีรวมไทยพิจารณาเห็นว่าภารกิจในการสนับสนุนพรรคเพื่อไทย ให้ปฏิบัติหน้าที่ผู้นำรัฐบาลได้เสร็จสมบูรณ์แล้วคือการสนับสนุนคุณแพทองธารให้เป็นนายกรัฐมนตรีเสร็จสิ้นแล้วในฐานะที่เราเป็นพรรคร่วมรัฐบาลนะครับ เพื่อให้พรรค สามารถมีโอกาสได้สร้างผลงาน ตลอดจนปฏิบัติงานให้เป็นไปตามอุดมการณ์และแนวนโยบายของพรรคได้อย่างเต็มที่
พลตำรวจเอกเสรีพิศุทธ์ยังได้กล่าวตอนหนึ่งว่าช่วงนี้เป็นช่วงการจัดตั้งรัฐบาลจะเห็นว่าชุลมุนวุ่นวายคนนู้นก็อยากเป็นคนนั้นก็อยากเป็นประชาธิปัตย์กับเพื่อไทยที่ขัดแย้งกันทั้งชีวิตแต่ก็อยากร่วมรัฐบาลจะเป็นให้ได้ฉะนั้นพรรคเพื่อไทยนางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีจะมีสติปัญญายังไงที่จะบริหารตรงนี้ไม่มีหรอกเป็นการบริหารโดยพ่อทั้งนั้นซึ่งนายทักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีก็พูดกับตนตอนที่ตนไปเยี่ยมที่โรงพยาบาลตั้งแต่ต้นปี ยังไงก็ไม่เอาตระกูลวงสุวรรณ ซึ่งนายทักษิณใช้คำพูดกับตนมาตลอดว่า ผมยังเป็นหนี้พี่อยู่นะ พูดมา100 ครั้งได้ ไปเมืองจีนก็พูด ตนไปเยี่ยมที่โรงพยาบาลตำรวจก็พูด แต่พูดแล้วก็เฉย แต่ก็ไม่เป็นไร เพราะการจะตั้งรัฐบาลเป็นอำนาจนายก จะเอาใครก็ได้ แต่ก็ลืมตนทุกที เขาอาจจะคิดว่าพี่เสรีมันพรรคเสียงเดียว
พูดกับผมไม่รู้กี่ครั้งต่อกี่ครั้งแล้ว นะครับนะพูดกับผมไม่พี่เสรีผมเป็นหนี้พี่ นะครับจะต้องชดใช้พูดมา100 ครั้งได้แล้วนะครับแม้กระทั่งไปเมืองจีนนะก็พูดแม้กระทั่งผมไปเยี่ยมที่โรงพยาบาลตำรวจก็พูดนะครับอะไรต่างๆเหล่านี้ นะครับแต่ว่า พูดแล้วก็เฉยนะครับเฉยก็ไม่เป็นไร เพราะเป็นอะไรเพราะการจัดตั้งรัฐบาลเป็นอำนาจของนายกรัฐมนตรีใช่ไหมจะเอาใครก็ได้ก็เป็นอำนาจของนายกเพราะฉะนั้น จะตั้งใครก็ได้แต่ว่า มันก็ลืมผมทุกทีผมก็ไม่รู้ว่าเขาคิดยังไงนะเขาอาจจะคิดว่า พี่เสรีมันพรรคเสียงเดียว
ต่อมาพลตำรวจเอกเสรีพิศุทธ์เปิดเผยว่า ได้ไปพบกับนายทักษิณที่โรงพยาบาลตำรวจ2 ครั้งในเดือนพฤศจิกายน 2566 และเดือนกุมภาพันธ์ปีนี้ พร้อมกับเปิดเอกสารหลักฐานแชทไลน์ที่มีผู้ส่งข้อความมาแจ้งคิวให้ตนไปเยี่ยมนายทักษิณที่โรงพยาบาลตำรวจ
ชุดแรกก็เมื่อเดือนพฤศจิกานะครับ ท่านจะมาที่ไลน์แต่ผมขออนุญาต ปิดชื่อปิด โทรศัพท์หมายเลขโทรศัพท์อะไรต่ออะไรหน่อยนะครับอันนี้คนติดต่อมาว่าท่านครับขออนุญาตโทรหาสะดวกไหมครับ นะครับ แล้วก็มีไลน์เข้ามาท่านดูตามนะกรณีท่านเสรีช่วงเย็นๆหลัง5 โมงสัปดาห์หน้าท่านสะดวกวันอังคารวันศุกร์ค่ะขอบคุณค่ะแม้ว่าทางนั้นตอบมาว่าท่านสะดวกวันอังคารกับวันพุธท่านก็คือท่านทักษิณนะ คิวท่านเสรีวันที่14เวลา 17 นาฬิกาค่ะขอบคุณค่ะ แบบนี้ครับคนที่แจ้งผ่านมาแบบนี้ ใกล้เวลาผมจะไปรอท่านที่โรงพยาบาลครับ แล้วพอถึงวันที่14ใช่ไหม วันที่14แผ่นสุดท้าย จะมีแจ้งมาเลยนะครับหมายเลขโทรศัพท์นี่ครับแล้วก็มีชื่อนะที่ผมปิดนะ เนี่ยชื่อคนเนี้ยในกอเนี่ยคนที่นำท่านไปพบท่านทักษิณครับ แล้วพี่ก็ตอบไปโทรคุยกันแล้วเรียบร้อยเขาให้เบอร์มานี่ ใช่ไหมฮะ จะไปพบยังไงผมก็ตอบไปโทรคุยแล้วเรียบร้อยแล้วเป็นหลักฐานเบื้องต้นใช่ไหมฮะครั้งแรก นะครับเมื่อเดือนพฤศจิกาปี6ที่ผมไปพบกับคุณทักษิณที่โรงพยาบาลตำรวจ
นอกจากนี้พลตำรวจเอกเสรีพิศุทธ์ยังเปิดเผยแชทไลน์ที่มีผู้ส่งข้อความมาขออนุญาตพบตนเพราะมี SMS จากนายกปูมาโดยบุคคลดังกล่าวได้ส่งหนังสือให้ถอนเรื่องร้องเรียนนายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีในขณะนั้นซึ่งตนเคยร้องเรียนนายกเศรษฐาไปที่ปปช.กรณีแต่งตั้งผบ.ตร.โดยมิชอบเขาขอให้ตนลงนามในหนังสือเพื่อถอนเรื่องดังกล่าว
ครั้งที่สอง เมื่อกุมภา นะครับก็ท่านนายกทักษิณก็รักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลตำรวจก็ที่ปรากฏเป็นข่าวนะ แล้วก็ ว่าอาการใกล้ดีขึ้นแล้วอย่างนู้นอย่างนี้จะออกจากโรงพยาบาลแล้วนะต่ออะไรเนี่ยก็ไลน์ก็มาหาผมจะขออนุญาตไปพบท่าน วันเวลาใดครับ คือจะมาขอพบผมนะเพราะอะไรมี SMS จากท่านนายกปูมาครับ ผมก็บอกว่า9 เช้าหรือ10ทั้งวันครับก็บอกว่าพรุ่งนี้เช้าขออนุญาตไปพบ ผมก็ตอบครับนะ แล้วหลังจากนั้นเขาก็ส่งไลน์หนังสือถอนเรื่อง ร้องเรียนที่ผมเคยร้องเรียนนายกเศรษฐาไปยังปปช.นะกรณีแต่งตั้งผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติไม่ชอบด้วยกฎหมายเนี่ยเขาทำหนังสือ ถอนเรื่องส่งมาให้ผมเลย นะครับส่งมาให้ผมเพื่อให้ผมช่วยลงนามถอนเรื่องหน่อยนะครับก็ทำหนังสือผมมานะครับช่วงนั้นผมก็ยัง7ท่านดูระยะห่างเนี่ย7ทับวันเดือนหนึ่งแล้วต่อมาก็22เดือนหนึ่งก็มีระยะอย่าง นะครับผมยังไม่ได้เซ็น ไปนะครับ
พลตำรวจเอกเสรีพิศุทธ์ยังกล่าวถึงอาการป่วยของนายทักษิณด้วยว่ายังไม่ขอปล่อยข้อมูลทั้งหมดว่าได้คุยอะไรกันบ้างแต่ตอนนี้ตนหันหลังให้กับนายทักษิณแล้วถือว่าหมดเวลาแล้วและย้ำว่าขอตัดสัมพันธ์กับนายทักษิณที่คบกันมา51ปีทำได้แค่นี้จะคบต่อไปทำไมหลังจากนี้ให้รอดูปปช.จะเชิญตนไปให้ข้อมูลหรือไม่เขาบอกเลยว่าจะต้องติดคุกกันทั้งหมดตั้งแต่พันตำรวจเอกทวีสอดส่องรักษาการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมอธิบดีกรมราชทัณฑ์ผบ.เรือนจำและแพทย์ใหญ่โรงพยาบาลตำรวจซึ่งจะมีภาค 2 ต่อไปขอให้ติดตาม
มาร่วมสนับสนุน Top News นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้ เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับ ขอบคุณครับ